Hit record, grab the mic, tune in, let's ride. Ain't no basic movie talk, it's a story inside. From classics to action, let me be your guide. Welcome to the screen where the real vibes collide.
Goodfellas มาเฟียที่ FBI เคยกลัว เรื่องจริงของเฮนรี่ ฮิลล์ที่เคยทรยศโลกแห่งมาเฟีย ตั้งแต่จำความได้ ผมก็อยากเป็นมาเฟีย และนี่คือประโยคเปิดในหนัง Goodfellas ที่ถูกฉายในปี 1990 ที่โคตรเป็น iconic แต่เบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่ได้มีแค่กลิ่นอายอิตาเลียนแบบเจ๋งๆ หรือตัวละครหลักสวมใส่เสื้อสูทสุดวินเทจแต่มันคือเรื่องจริงของมาเฟียที่มีชื่อว่าเฮนรี่ ฮิลล์คนที่ใช้ชีวิตกับอาชญากรรมตั้งแต่เด็กจนถึงจุดสูงสุดของโลกใต้ดิน ก่อนที่เขาจะทรยศทุกคนและกลายเป็นพยานให้กับ FBI เขาคือหนึ่งในมาเฟียที่ FBI ยังต้องให้ความเคารพ และเป็นมาเฟียคนแรกที่จะทำลายระบบภายในองค์กรของระบบมาเฟีย แต่ก่อนที่แอดมินจะพูดถึงเฮนรี่ ฮิลล์แอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยแล้วกันนะครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดที่อยาก support ก็สามารถส่ง Super Thanks True Wallet หรือไม่ก็กดคลิกลิงก์สินค้าด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานหน่อยแล้วกันนะครับเฮนรี่ ฮิลล์เขาเกิดในปี 1943 ที่นิวยอร์กพ่อของเขาเป็นชาวไอริชส่วนแม่เป็นอิตาเลียน ตั้งแต่เด็กเขาหลงใหลอำนาจของพวกแก๊งมาเฟียในละแวกบ้าน ในตอนที่เขาอายุ 11 ปี เขาเริ่มเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งลูเคซี่ Crime Family เขารับงานง่ายๆ อย่างเช่นขัดรองเท้า รับรถ หรือไม่ก็ส่งของ แต่ในวัยรุ่นเขาได้เจอกับคนที่เปลี่ยนชีวิตของเขา อย่างพอวาริโอ หัวหน้าแก๊งลูเคซี่ Crime Family เฮนรี่ ฮิลล์จากเด็กส่งของสู่มาเฟียเต็มตัว เฮนรี่เขาเรียนรู้ทุกอย่างจากพอทั้งวิธีขู่กรรโชกทรัพย์ วิธีฟอกเงิน วิธีใช้เส้นสาย เขาเริ่มเข้าไปพัวพันในวงการการพนันและโลกใต้ดิน ยาเสพติด และการขู่กรรโชกทรัพย์ เขากลายเป็นหนึ่งในตัวเบ๊ระดับทองที่ทุกคนไว้ใจเขา และต่อมาเขาได้ร่วมมือกับจิมมี่เบอร์ ซึ่งตัวจริงในหนังเนี่ยเขาเรียกตัวละครนี้ว่าจิมมี่คอนเวย์และทอมมี่ดีเซมอน ในหนังรับบทโดยโจเพรซี่สามคนนี้กลายเป็นทีมปล้นที่ FBI ขนานนามว่าทีมโจรยุคใหม่ที่อันตรายที่สุดในนิวยอร์กปล้นเครื่องบิน 6 ล้านดอลลาร์ จุดพีคของเฮนรี่และพรรคพวกคือคดีลูฟฟานซาไฮปี 1978 ซึ่งความจริงลูฟทานซาเป็นชื่อของสายการบินในเยอรมันในขณะนั้น โดยพวกเขาทั้ง 3 คนร่วมกันปล้นสนามบินและได้เงินไปมากกว่า 6 ล้านดอลลาร์ ถ้าตีเป็นมูลค่าปัจจุบันก็เกือบ 30 ล้าน และคดีนี้ก็เป็นคดีที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การบินของสหรัฐอเมริกาในตอนนั้น แต่หลังจากการปล้นจบลง สิ่งที่ตามมาก็คือ พวกเขาเริ่มตายทีละคน ซึ่งนั่นมันก็อาจจะเป็นเพราะว่าจิมมี่ฆ่าทุกคนที่รู้เยอะมากเกินไป ซึ่งเฮนรี่เองก็เห็นทุกอย่าง และเริ่มกลัวแล้วว่าเขาอาจจะเป็นรายต่อไป วังวนแห่งยาเสพติดทำให้ชีวิตของเฮนรี่พังยับ แม้เฮนรี่จะรวยมาจากการปล้น แต่เขาก็เริ่มพังจากการติดยาเสพติด เขาใช้โคเคน ดื่มหนัก แล้วเริ่มขายยาโดยไม่บอกเจ้านาย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่มาเฟียห้ามทำเด็ดขาด ในปี 1980 เขาถูกจับโดย FBI ในข้อหาค้ายาเสพติด และนี่คือจุดเปลี่ยนที่เขาเลือกจะไม่จบชีวิต แต่เขาเลือกที่จะพูด เขาเข้าร่วมโปรแกรมคุ้มครองพยานของรัฐบาล และให้ข้อมูลที่เขามี ซึ่งผลที่มันตามมาก็คือ มาเฟียหลายสิบคนต้องติดคุก รวมถึงพอลและจิมมี่ ชีวิตหลังทรยศมาเฟียของเฮนรี่ เฮนรี่เขากลายเป็นมาเฟียทรยศอันดับหนึ่ง เขาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของรัฐบาลหลายปี เปลี่ยนชื่อ ย้ายที่อยู่เป็นสิบสิบครั้ง และกลายเป็นคนที่พวกมาเฟียเกลียดมากที่สุด แต่เขาก็ยังออกสื่อ เขียนหนังสือ พูดเรื่องราวของตัวเอง และนั่นกลายเป็นต้นทางของหนังอย่าง Goodfellas ที่กำกับโดยมาร์ติน สกอร์เซซี Goodfellas ถ่ายทอดชีวิตจริงมากแค่ไหน ซึ่งก็เป็นความจริงที่เราต้องทำการค้นหานะครับ เพราะ Goodfellas ที่ถูกฉายในปี 1990 ถูกดัดแปลงมาจากหนังสือ Wise Guy ที่เขียนจากคำให้การของเฮนรี่ ในหนังตัวละครเฮนรี่ รับบทโดยเลลีรอสตานักแสดงชาวอเมริกันที่โด่งดังในยุคนั้น จิมมี่เบอร์หรือว่าจิมมี่คอนเวย์แสดงโดยโรเบิร์ต ดินิโร ทอมมี่ ดิซิมมอน แสดงโดยโจเพสซี่ หนังถ่ายทอดความลื่นไหล ความบ้าคลั่งของโลกมาเฟีย มีฉากฆ่ากันโหดๆที่ดูเหมือนเวอร์ ซึ่งมันก็เกินจริงไปหน่อยนะครับ ฉากปล้นสนามบินก็อิงจากเหตุการณ์จริง และฉากที่จบลงด้วยเฮนรี่สวมเสื้อคลุมและเดินมาบอกว่า ตอนนี้ผมเป็นแค่คนธรรมดา มันคือความจริงที่แสนเจ็บปวดของชายที่ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวก FBI กับเฮนรี่ฮิลส์แม้ว่าทาง FBI จะกันเฮนรี่ฮิลส์เอาไว้เป็นพยาน แต่ทาง FBI พวกเขาก็ไม่ไว้ใจเฮนรี่ฮิลส์แบบเต็มร้อย เพราะตัวเฮนรี่เขายังพยายามกลับไปยุ่งกับยาอีกหลายครั้งด้วยกัน สุดท้ายเฮนรี่ถูกขับออกจากโปรแกรมคุ้มครองพยาน แต่โชคก็ยังเข้าข้างเฮนรี่ เพราะเขายังรอดมาได้ จนถึงปี 2012 ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ เฮนรี่ฮิลล์คือภาพสะท้อนของคนที่อยากเป็นใหญ่ โดยไม่สนวิธี เขาเคยมีอำนาจ มีเงิน มีคนหวาดกลัว แต่สุดท้ายก็เสียทุกอย่างไป แม้แต่เพื่อน ครอบครัว และศักดิ์ศรีในโลกมาเฟีย เขาเคยเป็นมาเฟียที่ FBI ยังกลัว แต่สุดท้ายก็กลายเป็นแค่มาเฟียที่ไม่มีใครอยากจดจำ Goodfellas ไม่ใช่แค่หนังมาเฟียธรรมดา แต่มันคือสารคดีที่พูดถึงเรื่องบาปกรรมที่ดูแล้วทั้งสนุกและสะเทือนใจ และถ้าหากว่าคุณชอบเรื่องจริงแบบนี้เกี่ยวกับภาพยนตร์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง หรือไม่ก็คอมเมนต์บอกแอดมินหน่อยนะครับว่าคุณชอบเรื่องจริงของภาพยนตร์เรื่องไหน และถ้าหากว่าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ของแอดมินก็สามารถส่ง Super Thanks หรือไม่ก็กดคลิกลิงก์สินค้าจากใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนช่องแมลงหนังขอลาออกจากแก๊งมาเฟียชั่วคราวก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดี
Hit record, grab the mic, tune in, let's ride. Ain't no basic movie talk, it's a story inside. From classics to action, let me be your guide. Welcome to the